อดูในเอ่อ TikTok ผมจะลงบอกอยู่นะครับว่ามาวันไหน พูดเหนือเนาะพูดเหนือหน่อย สวัสดีครับ ผมพ้นนะ ผมพ้น เว้ยเอาไปออกมันไปอีสาน สวัสดีครับ ผมพ้นนะครับพี่น้องเออ ตายแล้วตายแล้วออกตายแล้วพี่น้องโอ้ยพี่พี่ขอบคุณครับ พี่ออนขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จะมีแบบจะมีแบบอารมณ์แบบได้ห้าดาวไหมทุกคน <laughs> อย่ามีภาษาจีนมาพี่อ่านไม่ออกพี่ขอโทษพี่ก็หก ตอนนี้จะ ออกใต้แล้วน้องเออใช่ผมแรงไปแรงมาออกใต้นะพี่น้อง ครับ มีอะไรอยากถามถามได้นะครับตอนนี้ เขาว่า user หน้าห้องนี้นะครับหน้าตาดีทุกคนจริงหรือเปล่า ถ้า โอ้ยคอร์ดผิดคอร์ดผิดเขาว่า user ในห้องของโจโฟนหน้าตาดีทุกคน จริงไหมทุกคนกดหนึ่งให้โฟนดูหน่อย กดหนึ่งนะครับสำหรับคนหน้าตาดีนะครับผมอยากเห็นคนหน้าตาดีที่มีความมั่นใจ ที่จะกล้าบอกตัวเองว่าตัวเองหน้า อา สองกันซีดบอกสองหน้า โอ้ยหน้าตาดีอะนะหยอกหยอก คนเราต้องมีความมั่นใจนะครับ เมื่อวานเราพี่ตั้งนานขอโทษ พี่ พี่เศร้าอ่ะ พี่ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ โอเคแต่ฟังสักหนึ่งผลงานเพลงเลยนะครับผมตอนนี้เราพักยาวแล้วพูดนานเกินไปแล้วนะครับผมอ่ะ เพราะเธอมีแค่คนเดียวฉันจึงเสียเธอ ไม่ได้ที่ฉันหึงโอเคน่าจะได้แล้ว ก็ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่ได้อย่างไร เพราะเธอมีแค่คนเดียวฉันจึงเสียเธอ ไม่ได้ที่ฉันหึงฉันห่วงรู้ไหมก็เพราะฉันรักเธอ ก็เธออย่าพึ่ง รำคาญที่ฉันอยากเจออยากพบเธอ หมดใจของฉัน ฉันยกให้เธอเสมอ เพราะเธอมีแค่คนเดียวฉันจึงเสียเธอ ไม่ได้ที่ฉันหึงฉันห่วงรู้ไหมก็เพราะฉันรักเธอ ขอเธออย่าเพิ่งรำคาญแต่ฉันอยากเจออยากพบเธอ มีไอดอลเป็นยูทูบเบอร์ไหมครับไอดอลที่เป็นยูทูบเบอร์ไอดอลที่เป็นยูทูบเบอร์ก็คือ ชอบดู บี้เดอะสกาครับผม <laughs> ไม่รู้อ่ะคือถ้าถ้ามีเป็นไอดอลก็คือพี่บี้เดอะสกาแหละ แต่ถ้าเรื่อง stream เกม ชอบดู พี่หนึ่งสี่หนึ่งสอง แล้วก็เป็นแบบ reaction ชอบดูพี่ปิมคง นะครับอะไรประมาณนี้ คบกับพี่มีนหรือยังยังครับผมยังทุกคนใจเย็นนะครับยังไม่คบกันนะครับ ผมคลั่งรักคนนี้จริงเหรอ พี่ร้องเพลงเรียมหาดทรายเป็นไหมพี่ร้องเป็นนิดเดียวอ่ะ นั่งชิวอยู่ริม หาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปเดินไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอ้เราก็ ร้องไม่เป็นแต่ไปฝึกร้องก่อน รู้จัก เอส พี ดี ไหมอืมพี่สปพี่สไปซ์เหรอ พี่สไปซ์ใช่ไหม พี่ทน สวัสดีครับพี่โฟสวัสดีครับเมื่อไหร่พี่มีนจะใจอ่อน ผมว่าไม่นาน ผมว่าไม่นานโอ้ยขอโทษครับผมว่าไม่นานตอนนี้เขาก็เริ่มคุยในแชทกับผม มากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับทุกคนจะบอกว่า แต่ก่อนนี้ กว่าเขาจะตอบนะครับแต่นี้ก็ คุยมากขึ้นนะครับไปไหนก็ไปกับโฟนนะครับ แต่ว่ากลัวว่าถ้าแบบเป็นแฟนกันอ่ะมันจะเปลี่ยน เราสองคนจะเปลี่ยนไปไหม คือตอนเป็นเราตอนเราเป็นพี่น้องเรา เรา เราช่วยเหลือกันตลอดนะครับกลัวว่าเป็นแฟนไปมันจะแบบ มันจะดีกว่านี้ไหมแต่ว่าคิดได้สองแง่สองงามนะครับคือเป็นแฟนไปแล้ว ทุกคนเปลี่ยนไปนะครับอาจจะเป็นโฟนเปลี่ยนไปอาจจะเป็นพี่มินเปลี่ยนไปอันนี้ไม่รู้แต่ถ้าตอนเป็นพี่น้องเนี่ย คอยช่วยเหลือกันตลอด ตอนเป็นพี่น้องนี่คอยช่วยเหลือกันตลอดเลยนะครับโฟนกับพี่มีนช่วยเหลือกันเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนมากจะเป็นพี่มีนที่คอยช่วยเหลือผมนะครับผม นี่ผมเป็นผู้ชายผมรู้สึกเลยว่าพี่มีนเป็นคนที่ดีมาก คือถ้าได้เป็นแฟนอ่ะจะไม่ปล่อยให้หลุดมือไปจะไม่ทำให้เสียใจเลย เพราะว่า เป็นคนที่ ยังไงอ่ะดีนะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าดีนะครับ ดีมากด้วยอุ้ย หาวจนน้ำตาไหลไม่ได้ซึ้งนะ ไม่ได้ซึ้งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าหาวจนน้ำตาไหลเลย เป็นคนดีนะครับผมไม่อยาก ถ้าผมได้เป็นแฟนกับพี่มีนจริงผมก็ไม่อยากปล่อยให้เขาหลุดมือไปจะดูแลให้ดีครับสัญญาครับ ก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ ทักอยากให้จีบจีบติดก็ทักไปหาพี่มีนบอกพี่มีนเป็นแฟนกับพี่โฟร์สักทีเถอะ ขอไปหลายรอบแล้ว โหมดเศร้าไม่ได้เศร้า
เป็นหนึ่งบวกสองแบบนี้นะส่วนข้างล่าง
ถ้าคู่กันน่ารักมากคุณนี้โอ้ขอบคุณน้องหนครับ
แท็ก
ขอบคุณพี่
แล้วเรา
พี่
ครับ
พี่ชื่อพี่ออนหรือว่าพี่อ้อนหรือว่าพี่
เอาละครับคราวนี้เจ้า มาแล้วนะครับเจ้าโปรแกรม
น่าจะพี่ออน
Flow นะครับมัน
น่าจะพี่ออนนะครับพี่ออนใช่หรือเปล่า
ตัว track แบบนี้นะครับ
หรือว่าพี่อ้อนพี่ออนหรือพี่อ้อนครับ
แท็ก ตัว นะครับ
บอกโฟนหน่อยครับ
ตรงนี้นะครับแท็กจะมีคืออะไรผมอธิบายก่อนแล้วกันนะครับแท็ก
เฮ้ย เฮ้ยแล้วทองโฟนไปไหนวะ
การเพิ่มจำนวนแท็กเสียงเพลงนะครับเช่น
โฟนทำจมูกมาเหรอใช่ครับพี่น้ำฝน
ทอง แค่ไอแคน
เฮ้ยทองหายไปไหนวะ
นี้ ว่าทองนะฮะก็จะต้องแยกกันแหละ
พี่ออนอ๋อครับพี่ออนขอบคุณนะครับ
ไม่ใช่ว่าทอง ตัว
คือเนี่ยจมูกโฟนเป็นไงบ้าง
แท็กจำนวน
พี่น้ำน้ำฝน
จำนวนแท็กเนี่ยเราสามารถ เพิ่มได้นะครับหรือว่าจะลบมันก็ได้นะครับทีนี้
มันเป็นยังไงบ้าง มันมันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนไปหรอกนะ
วิธีการเพิ่มนะครับ
หล่อขึ้นเยอะเลยขอบคุณครับ
ก็จะมีปุ่มโหลดทั้งสองฝั่ง
ทำไมน้ำมูกไหลอ่ะ
ขวาคืออะไรบ้าง
แปลกจัง
ผมจะอธิบายบวกฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันครับ
สักครู่ครับขออนุญาตครับ
มันก็จะเข้าที่หน้าต่างเดิมแบบเริ่มแรกเลยนะครับว่า ใน track ต่อไปคุณจะ create เป็นฟังก์ชันอะไรอย่างเช่น track ต่อไปผมจะเขียนโน้ตผมก็เลือกโน้ตแบบ อ่ามันก็จะ create track ที่เป็นซอฟต์แวร์ขึ้นมาหนึ่ง
ตายังช้ำอยู่เลยอะทุกคน
track นะครับผมตั้ง
ทองหายแจ้งความสิ
โน้ต
มันน่าจะอยู่ข้างบนห้อง
ผมก็สามารถใช้ plugin ในการ
<laughs> รอครับ
ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้
รอมันคงที่กว่านี้จะปังครับ
ไม่ใช้นะครับเพราะว่าผมจะ
โอเคครับน้อง
สอนในการใช้คลิปเสียงมาตัดต่อก่อนที่เราจะสร้างสร้างขึ้นมาเองซึ่งมันจะยากกว่าที่ผมสอนเรา
เว้ย ไม่ไม่กล้าจับแรงนะครับตอนนี้
ตอนนี้มาดูวิธีการลบบ้างดีกว่านะครับการลบก็คือแท็กแบบนี้แล้วก็กด ไปเลยแบบนี้นะสามารถลบได้ นี้มาดูบวกทางด้านขวาบ้าง
หน้าเปลี่ยนมากใช่เหรอ
ครับบวกทางด้านขวามันคืออะไร
ถ้า มันก็
มันคือการ create นะครับแล้วก็
มันยังมีแบบ เขาโครงเดิมไหม
การโคลนแล้วกัน
ของโจโฟนคนเก่าคือแบบมองผ่านๆ
นะ
แต่รู้สึกว่ามันมันเปลี่ยนจริงด้วยหน้า
เป็นก็ อย่างนี้เลยนะ
ใครไม่รู้อะคือ
เขียนว่า volume ไว้นะครับมัน
ตอนแรกก็ ดูแบบใครวะ
วงกลมเล็กๆนะครับ volume นั่นเองครับ
อีกคนเลยมันคนละคนเลยนะเนี่ย
ลบได้ ลบได้เป็น
ไปแล้วนะโอ้สำหรับใครที่ไปแล้วบ๊ายบายครับผมขอบคุณที่เข้ามาดูโฟนเดอร์ โฟนก็อีกประมาณ เอ่ออีกประมาณ สิบห้านาทีก็ได้ลงแล้ว
ตรง
พี่ว่าเปลี่ยนไปมากใช่ครับผมก็ว่าเปลี่ยนไปมาก
คืออะไร เสียงนะครับไซส์
จมูกเป็นมงกุฎของหน้า ใช่ไหม โอเคนะครับ
ก็ผม
ขอบคุณทุกคน แต่ผมยังไม่ลงผมพูดเฉยๆขอบคุณเฉยๆอยากฟังเพลงอะไรอะทุกคนไม่ขอโฟนเลยอะ
ก็ สี่ก็ได้
อยู่กับบีมครับอยู่กับพี่บีมครับ
มันก็จะโคลนจำ